เออน้ำเย็นโยมน้ำเย็นนะฮะเอามาตรงนี้เลยมากองนี้เลยอาตมาจะเสกก่อน เพราะอาจจะให้พรพรของอาตมานั้นต้องกรวดน้ำนะกรวดต้องเข้าปากโยมด้วยถึงน้ำจะไป เออพรนั้นประเสริฐนั้นต้องเข้าปากเลยฮะ ห่วงน้ำที่เต็มย่อมจางตามหมดสากรให้บริบูรณ์ได้ฉันใดนี่ เอาเข้ามานะโยมเข้ามานะได้ใครอยากรับพรธรรมานะมานะธรรมาจะให้เลยอ่ะ พรธรรมานะไม่เหมือนใครนะโยมนะ นะพรนั้นประเสริฐเดี๋ยวจะรู้สึก นะเดี๋ยวจะรู้สึก นะ อ้าวรับรับรู้รับทราบแล้ว เออนั่งตรงไหนก็ได้นะโยมนะนั่งให้เต็มเต็มเลยถ้าใครอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไม่ได้พรเนื้อ พรมันต้องอยู่ในขวด <laughs> เออดีดีแล้วดีแล้ว น่าเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยทุกคนนะ น่า ขอถวายอาหารเสร็จแล้ว ตามประเพณีก็ต้องให้พร ก่อนจะให้พรก็ต้องบอกวิธีว่าพรอันประเสริฐอยู่ที่ไหน ใช่ไหมแต่วันนี้อาตมาจะมีพระอาตมาเป็นด็อกเตอร์สาขายุทธศาสตร์พัฒนาภูมิภาค ดังนั้นอาตมาจะมีศาสตร์ไม่เหมือนใคร นะพรของอาตมาก็อาตมาจะเสกน้ำเย็น เสร็จแล้วโยมก็กินเข้าไปถ้ากินเยอะเห็นพรอาตมาชัดเจน ถ้ากินน้อยพรอาตมาจะไม่เข้าท้อง เออแล้วก็ตามพรอาตมาไปเลยว่ามันไปถึงไหน แล้วโยมจะเป็นคนประเสริฐที่สุดเลยถ้าถ้าน้ำเย็นอยู่ในท้องนะ ถ้าอยู่ในท้องรับรองเนี่ยก็เรียกกรวดน้ำอันนี้ไม่ได้กรวดข้างนอกกรวดเข้าปากเลย กรวดเข้าปากเลยแล้วกินเข้าไป เราจะรู้ว่าพรที่แท้จริงคืออะไรใช่ไหม น่ะ วันนี้อาตมาก็ อันนี้ครบกันไหมเนี่ย น้ำครบกันไหม
ข้างนอกมีแจกอยู่ครับผม
อ๋อมีแจกอยู่นะแล้วแล้วใครยังไม่ได้บ้างอันนี้ต้องเสกก่อน นะทำไมอาตมาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะเสกน้ำเย็นได้พอแช่เย็นมา <laughs> เอาเอาไปแจกได้เลยนะ ใครรับสมัครก็รับได้เลยนะ เอาถ้ารับสมัครจากมืออาตมาก็ได้นะ เอออย่าเพิ่งทานนะอย่าเพิ่งทานนะ นะ เออ อันนี้รับสมัครจากมืออาตมาเลย เออจากมืออาตมาเลย นะ น่าน่า เอานี่ด้วยโยมเนี่ยเอานี่ได้เลยอ่าเอานี่เลยฮะ ได้เลยได้เลยได้เลยฮะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะส่งต่อๆกันไปนะครับจะไม่ต้องลุกขึ้นมานะครับเดี๋ยวมีรอบรอบเที่ยงอีกอีกรอบหนึ่งนะครับรอบ
น่า หมดเกลี้ยงเลยนี่อันนี้ไปด้วย
รอบเที่ยงจะได้
น่า อ้าวถวายมา นักเลง น่าเอาเอาเอาหลอดหลอดหลอดฮะหลอดหลอดจิ้มนะหลอดจิ้มนะโยมนะ ถ้าหลอดไม่มีมีในถาดโน้นนะฮะ เมื่อกี้ในถาดมีฮะในถาดมีฮะ ในถาดมีนะ น่าในถาดมีนะ น่าในถาดมีนะเออ เอานะ น่ะใครฉีกไม่ได้ก็เคี้ยวเลยนะกัดซะเลยนะ <laughs> ไหนหลอดช่วยช่วยช่วยส่งหลอดให้หน่อยเถอะ นะช่วยส่งหลอดให้หน่อยนะ นะเอาเอาใครใครยังไม่ได้นะเอามา อ่าอ่าอ่า อ่า เอาเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจ อ่าเข้ามาเลย คนเลยไม่เคยเกรงใจใครพอไปแล้วเลยเลย อืม อ้าวตอนนี้ก็ จะมาก็อยากจะ ให้โยมคำว่าพรนี่นะทุกคนก็รับกันหมด แต่ทำไมต้องกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้ใช่ไหม แต่ตอนนี้อาตมาจะอุทิศส่วนกุศลให้โยมคำว่ากุศลนั่นคือเย็น เมื่ออุทิศนั้นคือด้วยใจแล้วก็กินน้ำเย็นเข้าไป แล้วถึงความเย็นถึงท้องโยมกุศลจะเกิดขึ้น นั่นแหละส่วนกุศลมันจะเกิดตรงนั้นไม่ใช่กรวดน้ำเทออกอันนี้กรวดน้ำใส่ปาก ใช่ไหมกรวดน้ำใส่ปาก ถ้างั้นก็ให้ญาติโยมทานเลยถ้าใครอยากรู้ว่าพรธรรมาศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนถ้าใครหมดเป็นขวด นะคนนั้นก็จะได้พรเยอะ ถ้ากินน้อยๆพรธรรมาก็เข้าไม่ถึง เออเอาเข้าไปเลยนะเอาเข้าไปก่อนไปก่อนค่อยอย่าทานที่หลังนะ นะทานเยอะๆนะ แล้วก็ดูว่าพรของธรรมาลงไปถึงไหนแล้ว ให้โยมตามไปด้วยนะพรของธรรมาไม่ใช่ธรรมดานะโยมรู้สึกนะ เออพรคนอื่นกินให้พรแล้วไม่รู้สึกแต่พรธรรมานะกินแล้วรู้สึก รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเย็น เพราะพรธรรมาเป็นหลวงตาเย็น นะถ้าโยมอยากรู้ว่าพรธรรมาศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์โยมขึ้นกินไปครึ่งขวดเลย เออปล่อยเต็มที่เลยครึ่งขวดแล้วก็ตามไปเลยฮะ นะตามความรู้สึกเย็นๆไปเลยตามไปตามไปตามไป จนสุดท้ายมันก็ไปลงถึงกระเพาะเรา ลงถึงกระเพาะเราปั๊บเราก็จะรู้เลยว่าพรนี่มันศักดิ์สิทธิ์ไหม นะศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะมันล้างสมอง ตอนนี้ล้างสมองปั๊บสมองที่เคยคิดเคยต่างๆนานามันก็จะล้างหมด ล้างหมดเพราะมันน้ำเย็นมันล้าง อันนี้ก็เรียกน้ำล้างสมองนะพรที่ล้างสมองเลยและกินเสร็จแล้วก็ตามไปด้วย เราใช้เวลาไม่นานโยมครับ ไม่นานประมาณไม่เกินสามนาทีถ้ารู้ว่าพรต่อมาเรียงลงไปถึงท้องโยมโยมก็เติมอีกเลยนะ เติมไปเลยไม่ต้องเกรงใจเพราะน้ำนี่เป็นน้ำบริสุทธิ์มากและเป็นน้ำที่พระพุทธเจ้าอธิษฐานและบรรลุถึงพระพุทธเจ้ามาแล้วที่ศาสดาเอกของโลกนั้นคืออธิษฐานน้ำนี้เองโยมฮะ ท่านอธิษฐานน้ำไปแล้วก็ลอยถาดไปในน้ำ ตอนนี้น้ำที่พระพุทธเจ้าอธิษฐานตอนนี้เข้าไปในปากเราแล้วและเข้าไปในท้องแล้วตอนนี้ถาดถาดยังไงถาดนั้นคือสติเรา นะสติเราต้องตามไปด้วยนั่นคือถาดเพราะเราจะเอาถาดมาลอยไม่ได้ เราต้องเอาสติตามไปและน้ำไปถึงไหนถาดก็ไปถึงนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันน้อยถาดไปก็เกยตื้น ลงไม่ถึงทางนั้นเนี่ยเอาเต็มที่เลยทำไมไม่ถึงก็ลงทั้งขวดเลยนั่นนะก็ตอนนี้ถาดมันจะลอยปี๊ดนู่นน่ะเลยสะดือไปเลยเนี่ย เลยสะดือไปเลยลงถึงกระเพาะเลยไปถึงลงกระเพาะปั๊บถาดมันก็อยู่ตรงกระเพาะเลยแหละถ้าถาดนั้นคือน้ำเย็นน่ะ สติเราเหมือนถาดน้ำเย็นเป็นน้ำที่นำทาง นำทางไปสู่ความสันติสุขเขาเรียกพรอันประเสริฐสันติสุขน่ะกุศลเกิดขึ้นนั้นต้องเย็นกุศลมันไม่ได้ของร้อน แล้วก็พยายามระลึกไปเรื่อยๆพยายามให้ดูให้ชัดๆเพราะว่าไอ้นี้เป็นการเขาเรียกพรอันประเสริฐแต่ต้นมากอาตมาจะให้ โยมมีดวงตาตา ตาตาในส่วนมากก็สอนตานอกแต่ตอนนี้อาตมาจะสอนตาในโยมมีสองตาตานอกไว้ดูคนอื่นแต่ในตาตาในนั้นไว้ดูน้ำเย็น นะน้ำเย็นถ้าเราเห็นชัดเหมือนตามองเห็นนี่หมายความว่าตาเราใสมาก ตาข้างในชัดเจนถ้าเรียกตาดวงตาเห็นธรรมทำไมถึงเห็นธรรมเพราะมันเย็นธรรมะเป็นของเย็นไม่ใช่เป็นของร้อนแล้วธรรมะแล้วธรรมะตอนทำไมต้องไปอยู่ในท้องเราเพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าใครอยากเห็นพระพุทธเจ้าต้องโอปนยิโกน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาสู่ข้างในน้อมไม่เป็นแน่นอนเลยกินน้ำเย็นเข้าไปตามเข้าไปข้างในปั๊บจะเห็นอะไรเห็นผู้รู้ รู้ว่าผู้รู้อะไรรู้อยู่ในท้องเรานั่นคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเองพยายามรักษาไว้ตรงนั้นให้ดีพยายามเช้านี้ต้องเอาฮะต้องเอาก่อนแล้วก็อาตมาก็จะมีเออก็ก็เรียกว่าเพลงกรรมฐานกล่อมใจโยมเอาเปิดให้หน่อยดิ นะทำไปนะโยมอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวพรนะบาหายพยายามให้ ให้ถาดเรานะให้ถาดเราเนี่ยอยู่กับน้ำถาดสติกับน้ำเย็นสุดท้ายต้องอยู่ด้วยกัน นะลงไปถึงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยนะอย่าไปบอกไปอย่างอื่น ก็ดูถ้าให้มันดูว่ามัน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 ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนก็จะรู้ นะ ไหนใครเปิดมันหรอ นะเปิดแล้วเอามาเลยนะก็ตามไปนะโยมนะ นะ อืม
ตั้งกายให้ตรงระลึกถึงองค์พุทธา น้อมจิตแผ่ความเมตตาหมื่นแสนโลกา จักรวาล ให้ใจเบาสายรองรับบุญใหญ่จากนั้น ด้วยกรรมฐานของท่าน พ่อเยือนขันติพโล ดื่มน้ำเย็นเย็น ความหนาวดิ่งลงเป็นสาย สติตามดูลงไป ภายในเกิดสุขโต เพ่งความรู้สึกภาวนาคำว่าพุทโธ ให้แนบเหมือนดังห่วงโซ่จนขันธ์ห้า ไม่ มาปน กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็น จิตตน แยกชาติขาดภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกล มนทินสิ้น กา ไฟที่เคยร้อนถูกถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติ พโล กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็น จิตตน แยกธาตีขาดภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกลมนทินสิ้น กาล ไฟที่เคยร้อนถูกถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติพโล
ตอนนี้เราจับง่าย ได้น้ำเย็นแป๊บเดียว มันนำทางเราไปได้เลย ไปข้างใน สติเราจับได้สติเราเราต้องยืนกรานไว้ เขาว่ายืนกรานตรงความเย็น คนร้องเนี่ยเป็นผู้พิพากษา เขาเจอกรรมฐานน้ำเย็นเขาร้องอาตมาเปิดยูทูบไปเจอเข้า ก็เลยมันตรง มันตรงเป้าหมายที่เราสอนกรรมฐานกัน นะก็นะก็ดูตรงนั้นเราจับได้เลยฮะ ตอนนี้เราอยู่ในท้องเราแล้วสมองเราก็จะโปร่งขึ้นมา เขาเรียกว่าท้องเขาเรียกพรนันประเสริฐคือความรู้สึก ความสบายไม่มีความกังวลทั้งหมด นั่นเขาเรียกว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ ถ้าเราให้พรแล้วยังเป็นยังหากมงคลไม่เจออ่ามันมงคลไม่เจอก็มันก็มันไม่เป็นมงคล ดังนั้นจิตเราลงไปตรงนี้แล้วเราก็มีตาสองตาตานอกกับตาใน ตาในมองเห็นแต่ความเย็นชัดเจน ตาในชัดเจนเหมือนเขาบอกว่าถอนไตรลักษณ์น้ำเย็นๆถอนไตรลักษณ์ยังไงโยมคิดดูโยมไปเห็นความเย็นร่างกายโยมหายหมด ตับไตไส้พุงโยมไม่เห็นหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เลยเนี่ยก็เรียกว่าจะเป็นการถอนไตรลักษณ์ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุบายน้ำเย็นนะตอนนี้ตอนร่างกายเราไม่มีปั๊บเท่านั้นเองโยมฮะร่างกายต้องเราต้องทิ้งอยู่แล้วแต่ใจเราอ่ะบ้านใหม่ของเราเนี่ยกำลังไปหาบ้านใหม่เจอคือบ้านบ้านนี้ปลวกไม่กินบ้านนี้ไม่เกิดใครเข้าไปแล้วไปอยู่แล้วไม่เกิดเลยกลับมาเกิดไม่ได้นั่นก็เรียกบ้านที่พุทธเจ้าไปแล้ว บ้านใหม่บ้านเอี่ยมเลยตรงเนี้ยนั่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรงนี้นะ ดังนั้นวันนี้ก็อาตมาก็เลยจำเป็นต้องให้แบบสูตรพิสดารสูตรพิสดารตั้งแต่โยมเกิดมาก็ยังไม่เคยมีใครให้พรด้วยอุบายน้ำเย็นเข้าปากโยมและอาตมาก็กรวดน้ำไปแล้วว่ากุศลจะได้หรือไม่ได้โยมก็รู้ว่าตอนนี้ได้แล้วอยู่ในท้องโยมในเย็นๆนั้นก็ถ้าพูดตามภาษาโลกสนุกสนุกนะสนุกสนุกนะไม่ใช่เอาจริงเอาจังนะนะเอาจริงเอาจังอาตมาก็เป็นพระ ก็เรียกเป็นพระก็ล่อน พูดไร้สาระเรื่อยๆ แต่เย็นๆนั้นนะถ้าถือถือสมุดว่าหลวงพ่อเยือนก็อยู่ในท้องโยมก็แล้วกัน อาตมาเข้าท้องโยมได้นะเย็นๆนั่นคือหลวงตาเยือน เนี่ยอยากให้โยมตาเยือนอยู่นานๆโยมก็ดูเย็นๆนานๆอยู่ไปเรื่อยๆบางคนก็อยู่เป็นเดือนบางคนก็อยู่เป็นปีหลวงตาเยือนอยู่ได้นะทำไมถึงท้องอยู่ในท้องโยมเพราะจิตตรงนี้ สอนไปหาจิตเดิมแท้ก่อนที่เราจะมาเกิดนั้นน่ะนั่นแหละโยมมองเห็นชัดไหมก่อนที่เราจะมาเกิดมันเป็นความว่าง รู้เย็นๆแต่ปรุงแต่งไม่ได้ถ้าปรุงแต่งไม่ได้ปุ๊บเท่านั้นเองหมายความว่าเราพ้นจากวิญญาณแล้วถ้ายังปรุงแต่งได้เราอยู่กับวิญญาณถ้าปรุงแต่งไม่ได้ตับไตไส้พุงของเราไม่มีนั่นน่ะหมายความวิญญาณปรุงแต่งเราไม่ได้แล้วเราก็จะเกิดไม่ได้ทำไมเกิดไม่ได้เพราะกายมันหาย หลวงปู่ดูลย์บอกถ้าเห็นจิตกายหาย ถ้าเห็นกายจิตก็หาย พูดคำนี้สำคัญมากถ้าเห็นจิตกายหายโยมก็ดูที่ว่าถ้าโยมเห็นเป็นเย็นเนี่ยกายโยมมีไหมตับไตไส้พุงมีไหมถ้าไม่มีนั้นนะถูกต้องที่สุดแหละเห็นจิตกายหายแต่ก่อนก็สอนให้เห็นกายโยมก็ไม่โยมก็ไม่เคยเห็นจิตเห็นแต่กายกายมันก็ปรุงแต่งตลอดเพราะมันมีวิญญาณก็เป็นจาการปรุงแต่งไปเรื่อยๆดังนั้นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านท่านเห็นกายมาก่อนท่านทุกข์กับกายมากจะแก้ปัญหามันก็ไม่ได้สักทีท่านก็เลยไปหาจิตตอนนี้ท่านไปหาจิตเจอจิตที่ที่ไปเจอแล้วสมาธิเจอแล้วสมาธิว่าตายแล้วไม่เกิดท่านไปเจอจิตที่ไม่เกิดแล้วท่านถึงประกาศพระพุทธศาสนาขึ้นมาว่าศาสนาสมาธิศาสนาถ้าไปเจอแล้วเขามีสมาธิตรงนี้ตายแล้วไม่เกิดไม่ต้องบรรลุธรรมแค่ไม่เกิดก็พอแล้ว นะไม่ต้องไม่ไม่เกิดก็พอแล้วเราก็ดูว่าจิตตรงไหนตายแล้วไม่เกิดเราก็อยู่ตรงนั้นถ้าหยุดจิตให้จิตเราตั้งจิตตรงไหนตายแล้วเกิดไม่ควรจะอยู่เพราะอยู่แล้วมันจะเกิดถ้าไม่อยากเกิดก็ไปอยู่ที่ไม่เกิดตอนนี้ไม่เกิดอยู่ตรงไหนก็โยมดูเย็นๆที่ในท้องโยมถ้าตายแล้วโยมจะเกิดไหมถามได้เลยฮะไม่ต้องมาถามตนาถามได้เลยว่าถ้ารู้สึกเย็นๆนั่นน่ะความความความเย็นชัดเจนว่าจะเกิดหรือไม่เกิด ถ้าไม่เกิดรู้ต่อเอาไม่เกิดเลยเอาถ้าไม่เกิดโยมก็ไปอยู่ที่ไม่เกิดไอ้ตรงไหนที่เกิดไม่ต้องไปอยู่กับมันดังนั้นเราอยู่ไม่เกิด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 เรื่อยๆเดือนหรือวันนี้นาทีนี้ก็อยู่ไม่เกิดชั่วโมงนี้ก็อยู่ไม่เกิดอ่าวันเดือนนี้ก็อยู่ไม่เกิดต่อไปก็เป็นอัตโนมัติ ตายแล้วไม่กลับมานี่มันง่ายๆโยมไม่ได้ลำบากลำบนเลยนะตอนนั้นอาตมาก็ถึงว่าตอนนี้พรอาตมาเข้าท้องโยมแล้วเย็นๆนั่นน่ะนั่นน่ะพรอันประเสริฐนะต่อไปก็ยะถาเลยมายังไงก็เข้าไปแล้วกรวดน้ำให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวัตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาตปิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับได้แผ่เมตตาแล้วก็หลังจากนี้ก็ไป ร่วมรับประทานอาหารหลวงพ่อที่ภัตตาหารที่หลวงพ่อพิจารณาแล้วก็
ได้เลยก็ขอให้ ขอเขาเรียกว่าอนุญาตให้ทานได้ทุกคน แต่ก่อนที่ทานไปนะน้ำเย็นทำไมจะออกนะ
ครับ
แล้วใครให้ทำไมอยู่ในท้องได้ยัง ยังเย็นอยู่ไหม นั่นน่ะหลวงตาเยือน หลวงตาเยือนเข้าท้องคนใดเด้ไม่ใช่ธรรมดานะเย็นเย็นไม่ได้เด้ เออตาเยือนหลวงตาเยือนสบายปลอดภัย นี่คือดวงตาเห็นธรรม เราจะมีตาหนึ่งไว้ดูทั่วไป แต่ตานี้จะดูแค่ตรงนี้เอง ดวงตานี่หายากนะ ถ้าไม่ใช่น้ำเย็นไม่เห็นเลยนะ โทก็ไม่เห็นนะ เพราะยังไงโทมาตั้งนานไม่เห็นเลยไอ้นี่เห็นเป่ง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 ยังไม่นำซ้ำยังดิ้นนะจุกจัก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 เนี่ยทำงานดีเด้น้ำเย็นแต่มามีพลังไหมเออถ้าเกิดดูให้ดีถ้ากินเยอะนะมันสบายเลยนะถ้ากินน้อยๆอ่ะถาดมันติด เกยตื้นไม่ไปฮะ นะเนี่ย
ครับกล่าวนโมสามจบแล้วก็ได้แผ่เมตตากราบพระในลำดับต่อไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุบุญกุศลใด
สาธุบุญกุศลใด
หากเกิดขึ้นแล้ว
หากเกิดขึ้นแล้ว
มีขึ้นแล้ว
มีขึ้นแล้ว
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนเกิด
ที่เป็นเพื่อนเกิด
เพื่อนแก่
เพื่อนแก่
เพื่อนเจ็บ
เพื่อนเจ็บ
เพื่อนตาย
เพื่อนตาย
อยู่ในวัฏสงสารนี้
อยู่ในวัฏสงสารนี้
ทุกผู้ทุกคน
ทุกผู้ทุกคน
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ทุกตัวทุกตน
ทุกตัวทุกตน
ขอจงเป็นผู้มีส่วน
ขอจงเป็นผู้มีส่วน
แห่งบุญกุศลนี้ด้วย
แห่งบุญกุศลนี้ด้วย
หากตกอยู่ในที่ทุกข์
หากตกอยู่ในที่ทุกข์
ก็ขอให้พ้นทุกข์
ก็ขอให้พ้นทุกข์
หากอยู่ในที่สุขแล้ว
หากอยู่ในที่สุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ